บทที่ 6 ความลับที่ซ่อนอยู่ บ่ายวันนั้น หลังจากทานข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อย หมวดพิชัยก็รีบออกจากโรงพักทันที เขารู้ดีว่าการตามหาฟุตเทจจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ที่เกิดเหตุ เป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดและเวลา หมวดพิชัยเริ่มต้นจากการขับรถไปยังสถานีตำรวจท้องที่ใกล้กับจุดที่พบศพ เขาจำเป็นต้องประสานงานกับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบพื้นที่นี้ เพื่อเข้าถึงระบบกล้องวงจรปิดต่างๆ ในบริเวณนั้น เมื่อมาถึงสถานีตำรวจท้องที่ หมวดพิชัยก็ไม่รอช้า เขาตรงเข้าไปที่ห้องควบคุมกล้องวงจรปิด และประสานงานกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ประจำเพื่อขอเข้าถึงฟุตเทจจากคืนที่เกิดเหตุ เราต้องการฟุตเทจจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดที่ตั้งอยู่รอบบริเวณตรอกแคบที่เกิดเหตุ ตั้งแต่ช่วงเวลา2 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน หมวดพิชัยอธิบายขณะขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ที่ดูแลกล้องวงจรปิด เจ้าหน้าที่ที่รับคำสั่งจากหมวดพิชัย เริ่มดึงฟุตเทจออกมาจากกล้องที่อยู่ในพื้นที่เป้าหมาย แต่ด้วยจำนวนกล้องที่มีมากและการต้องค้นหาช่วงเวลาที่แน่นอน หมวดพิชัยรู้ว่าเขาต้องรอเวลาสักพัก ระหว่างนั้นเขาก็ไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่า เขาเริ่มตรวจสอบแผนที่บริเวณโดยรอบเพื่อระบุจุดที่เหยื่ออาจผ่านไปก่อนจะเสียชีวิต หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ก็ส่งฟุตเทจจากกล้องวงจรปิดที่ดึงข้อมูลมาได้ให้กับหมวดพิชัย เขาเริ่มเปิดดูฟุตเทจเหล่านั้นทันที สายตาของเขาจับจ้องไปที่จอภาพอย่างตั้งใจ ไม่พลาดแม้แต่รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ฟุตเทจแรกที่หมวดพิชัยเปิดดู เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่ใกล้กับร้านหมูกระทะแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตรอกที่พบศพ เขาเห็นเหยื่อเดินเข้าร้านอาหารนั้นในช่วงเวลาประมาณ3 ทุ่มครึ่ง สวมเสื้อแจ็คเก็ตสีเข้ม และท่าทางดูเหมือนคนธรรมดา ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่แล้วบางสิ่งก็สะดุดตาหมวดพิชัย ในฟุตเทจต่อมา เขาเห็นเหยื่อนั่งลงที่โต๊ะอาหาร และไม่นานหลังจากนั้นก็มีชายสองคนเดินเข้ามานั่งร่วมโต๊ะกับเขา หนึ่งในนั้นดูคุ้นตา หมวดพิชัยพยายามมองให้ชัดเจนขึ้น ชายคนหนึ่งสวมแว่นตา และอีกคนมีท่าทางนิ่งเงียบ ทั้งคู่ดูเหมือนจะรู้จักกับเหยื่อดี เพราะพวกเขาแลกเปลี่ยนคำพูดกันอย่างเป็นกันเอง ใครกัน หมวดพิชัยพึมพำกับตัวเอง ขณะที่เขาพยายามมองใบหน้าของทั้งสองชายในฟุตเทจ แต่คุณภาพของกล้องทำให้รายละเอียดใบหน้าไม่ชัดเจนเท่าที่ควร เขารู้ว่าต้องหาเบาะแสเพิ่มเติม หลังจากดูฟุตเทจจบ หมวดพิชัยก็เร่งตรวจสอบเวลาในฟุตเทจ เมื่อดูไปเรื่อยๆ เขาเห็นว่าชายทั้งสองออกจากร้านอาหารก่อนเหยื่อ โดยทิ้งเหยื่อไว้เพียงคนเดียว เหยื่อทานอาหารเสร็จ แล้วเดินออกจากร้านไปในเวลาประมาณ4 ทุ่มครึ่ง และหายไปจากมุมกล้อง จากนั้นเขาจึงตัดสินใจกลับไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่เหยื่อเดินไป เขาพบว่ามีกล้องตัวหนึ่งที่จับภาพเหยื่อเดินเข้าไปในตรอกที่เกิดเหตุ ในเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง และนั่นคือภาพสุดท้ายที่เห็นเหยื่อในสภาพยังมีชีวิต หมวดพิชัยรวบรวมข้อมูลทั้งหมด จากนั้นก็รีบกลับไปที่โรงพัก เพื่อนำข้อมูลเหล่านี้รายงานต่อผู้กำกับคณิน เขารู้ว่าข้อมูลจากฟุตเทจที่ได้มา อาจเป็นกุญแจสำคัญในการระบุตัวคนที่อยู่กับเหยื่อในช่วงเวลาสำคัญ และอาจนำไปสู่การไขปริศนาครั้งนี้ได้ คณินจ้องมองจอภาพด้วยความตั้งใจ เขาชี้ไปที่จุดเล็กๆ กลางจอ ซึ่งเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งที่ใส่แว่นและนั่งหันหลังให้กล้อง ราวกับว่าบางสิ่งบางอย่างในภาพนี้ ดึงดูดความสนใจเขาอย่างแรง ความรู้สึกเหมือนเคยเห็นภาพนี้ที่ไหนสักแห่งแล่นเข้ามาในหัว ราวกับเป็นภาพลางๆ ที่คณินพยายามนึกถึง แต่นึกไม่ออก แต่ก่อนที่คณินจะได้คิดต่อหรือลงมือทำอะไร เสียงเปิดประตูดังขึ้นอย่างไม่มีการเคาะเตือนทำให้เขาต้องหันไปมองที่ประตู อัศวินเดินเข้ามาในห้องอย่างถือวิสาสะ ราวกับเป็นคนที่นี่เอง มือข้างหนึ่งถือโดนัทสองกล่องใหญ่ มืออีกข้างหนึ่งถือไก่ทอดยี่ห้อดัง ที่ส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วห้อง สวัสดีผู้กำกับครับ อัศวินพูดด้วยเสียงยิ้มอย่างเป็นมิตร แต่ท่าทางของเขากลับเหมือนกับว่าการบุกเข้ามาโดยไม่บอกกล่าวเป็นเรื่องปกติธรรมดา ผมเอาอาหารมาเผื่อทุกคนด้วยนะ ที่ตามมาข้างหลังอัศวินคือทีมงานของเขา นักข่าวภาพสนามที่คณินคุ้นหน้าคุ้นตากันดี หนุ่มนักข่าวคนนี้ถือน้ำอัดลมขวดใหญ่หลายขวด พร้อมกับน้ำอัดลมแบบกระป๋อง พวกเขาวางมันลงบนโต๊ะ ราวกับห้องนี้เป็นที่ประชุมสนทนาทั่วไป ไม่ใช่ห้องทำงานของผู้กำกับคดีสำคัญ แวะเอาอะไรมาให้ทุกคนได้พักผ่อนกันบ้างนะครับ อัศวินพูดต่อ ขณะเดินเข้ามาใกล้กับจอภาพที่คณินเพิ่งจะให้ความสนใจ ทีมสืบสวนที่อยู่ในห้อง ต่างก็หันมาสนใจสิ่งที่อัศวินนำมา ทุกคนดูผ่อนคลายลงทันทีเมื่อเห็นอาหาร และเครื่องดื่มที่วางเรียงรายอยู่บนโต๊ะ หมวดพิชัยที่ยืนอยู่ใกล้ๆ ไม่ลังเลที่จะหยิบโดนัทขึ้นมาแล้วกล่าวขอบคุณ วู้เหนื่อยๆแบบนี้แล้วได้กินอะไรหวานๆนี่ค่อยยังชั่ว ขอบคุณมากครับคุณอัศวิน ช่วงนี้งานหนักกันทุกคน ของพวกนี้ช่วยได้มากจริง ๆ ครับ เขาพูดพลางกัดโดนัทคำเดียวเกือบหมดอัน ผู้กองสุชาติที่นั่งอยู่มุมห้องก็หันมามองอย่างสนใจ ไก่ทอดเจ้านี้เจ๋งมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับคุณอัศวิน เขากล่าวพร้อมกับหยิบไก่ทอดมาทานอย่างอารมณ์ดี
บรรยากาศในห้องที่เครียดขึงเมื่อครู่ คลายลงอย่างเห็นได้ชัด ทีมสืบสวนหลายคนเริ่มผ่อนคลายขึ้น หยิบอาหารและเครื่องดื่มที่อัศวินนำมา แล้วขอบคุณเขาอย่างจริงใจ พวกเขาคุ้นเคยกับอัศวินและทีมข่าวของเขาอย่างดี เพราะต่างฝ่ายต่างร่วมงานกันมาหลายครั้งในคดีใหญ่ ๆ ที่ผ่านมา ขอบคุณสำหรับของฝาก แต่ตอนนี้ผมมีงานต้องทำ คณินพูดด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉย แต่แฝงความไม่พอใจที่หางเสียงเล็กน้อย อัศวินยังคงรอยยิ้ม และทำท่าทีสบายๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก่อนจะมองไปที่จอภาพ เอ๊ะ นี่คือกล้องวงจรปิดจากที่เกิดเหตุใช่ไหม เขาพูดพลางก้าวเข้ามาใกล้จอมากขึ้น จนคณินเริ่มรู้สึกถึงการก้าวก่าย ครับ แต่มันเป็นข้อมูลสำคัญที่ยังอยู่ในขั้นตอนสืบสวน คณินตอบกลับด้วยท่าทางที่พยายามยับยั้งความหงุดหงิด ขอโทษที่ต้องบอกว่าผมต้องการพื้นที่ส่วนตัวในการทำงานต่อ อัศวินแม้จะยังคงยิ้มอยู่ แต่คณินก็สังเกตเห็นว่าเขาชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ในขณะที่ทุกคนกำลังจัดการอาหารการกินที่อยู่ตรงหน้า แต่อัศวินกลับทำหน้ามึนหาเศษหาเลยกับท่านผู้กำกับ เขายิ้มมุมปากเมื่อเห็นใบหน้าหล่อติดหวานของคณินที่เริ่มขึ้นสีระเรื่อ แต่เขายังทำท่าทางขึงขังจริงจังกลบเกลื่อน สายตาของอัศวินไม่เคยหลบเลี่ยง เขามองตรงไปที่คณินด้วยสายตาที่แฝงไปด้วยความทะเล้นและแววเจ้าเล่ห์ รอยยิ้มที่แสนแพรวพราวนั้น หัวใจของคณินเต้นแรงขึ้นอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว แก้มของเขายิ่งแดงจัดเหมือนไฟแดงตรงสี่แยกที่เสียค้างอยู่อย่างนั้น อัศวินยังคงจ้องมองคณินอย่างไม่เกรงใจ ท่าทีของเขาแสดงออกอย่างชัดเจนว่า เขาสนุกกับการทำให้คณินรู้สึกเขินอาย คณินรู้สึกถึงความร้อนที่แผ่ซ่านไปทั่วใบหน้า เขาพยายามจะหันไปมองอย่างอื่น แต่ไม่ว่าจะมองไปทางไหน สายตาของอัศวินก็ตามมาอย่างไม่ลดละ ถ้าคุณไม่มีธุระอะไรก็เชิญออกไปได้แล้ว อัศวินใช้โอกาสนี้ในการขยับเข้าไปใกล้ ก่อนจะตอบว่าเขาได้ฟุตเทจบางอย่างมา และอยากจะให้คุณผู้กำกับได้ดูเช่นกันคำตอบของอัศวินทำให้ทีมงานของคณินถึงกับหยุดชะงักไปชั่วขณะ ทุกคนต่างค้างกลางอากาศกับสิ่งที่ได้ยิน ก่อนที่จะวางมือจากอาหารและเครื่องดื่มลงบนโต๊ะอย่างช้าๆ เสียงหัวเราะที่เคยมีในห้องเงียบลง แต่ทันใดนั้นทุกคนก็กลับมาระดมความคิดต่อในงานที่ค้างอยู่ นักข่าวภาคสนามของอัศวิน ซึ่งยืนอยู่ไม่ไกล เลื่อนแฟลชไดรฟ์ส่งให้กับสารวัตรโทนี่ ที่กำลังใช้โน้ตบุ๊กอยู่บนโต๊ะทำงานของเขา สารวัตรโทนี่รับแฟลชไดรฟ์มาอย่างไม่พูดอะไร แต่สายตาของเขาก็แฝงไปด้วยความสงสัยและความคาดหวัง เมื่อเสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับโน้ตบุ๊ก เขาก็เปิดไฟล์ที่อยู่ในนั้นทันที ภาพในแฟลชไดรฟ์แสดงให้เห็นช่วงเวลาที่สำคัญในตรอกมืด ซึ่งเป็นจุดที่เกิดเหตุ สารวัตรโทนี่ปรับเสียงและขยายภาพอย่างรวดเร็ว ทั้งห้องจ้องมองหน้าจออย่างตั้งใจ ภาพจากกล้องวงจรปิดนั้นไม่ชัดเจนเท่าที่ควร มันติดติดดับดับๆ ราวกับมีบางสิ่งรบกวนการทำงานของกล้อง แต่สิ่งที่ดึงดูดใจของทุกคนคือเสียงในคลิปที่บันทึกได้ มันเป็นเสียงของผู้ชายสองคนที่กำลังพูดคุยกันด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด เสียงของคนแรกฟังดูเย็นชาและมีอำนาจ มึงคิดว่าพวกกูเป็นเพื่อนเล่นเหรอ พูดแค่ไม่อยากทำแล้วจะไปได้ง่ายเหรอ น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความกดดันและไม่เปิดทางเลือกให้กับผู้เสียชีวิต เสียงตะคอกตามมาอีกหลายคำ แต่สิ่งที่น่าอึดอัดกว่านั้นคือการไม่สามารถจับใจความได้ชัดเจน ท่ามกลางเสียงตะคอกและคำขู่เข็ญที่ยังคงก้องอยู่ เสียงกระแทกที่ดังขึ้นเป็นระยะระยะ ราวกับว่าร่างกายของผู้เสียชีวิตถูกผลักหรือกระแทกเข้ากับกำแพง เสียงน้ำหนักที่ตามมาคือเสียงไม้หรือวัตถุแข็งที่หวดลงไปบนร่างของผู้เสียชีวิตอย่างไร้ความปราณี ผลัก เสียงไม้กระแทกร่างดังก้องท่ามกลางเสียงร้องของผู้เสียชีวิต เสียงร้องอย่างเจ็บปวดขาดหายเป็นช่วงๆ เสียงหวดซ้ำๆลงไปบนร่างอย่างไม่หยุดยั้ง ราวกับว่าผู้กระทำต้องการให้เหยื่อรู้สึกถึงความโกรธและอำนาจที่เขามีเหนือกว่า เสียงตะคอกที่ฟังไม่ได้ศัพท์ถูกกลืนหายไปในความรุนแรงของการกระทำครั้งนี้ ทิ้งไว้เพียงเสียงสะท้อนของความทารุณที่เกิดขึ้นในมุมมืดที่ไม่มีใครเห็น เสียงสุดท้ายที่ได้ยินก่อนที่คลิปจะขาดหายไป เป็นเพียงเสียงหายใจหอบหนักของผู้เสียชีวิต ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลง